นี่แหละคือจุดพลิกผันที่ทำให้หัวใจแฟนละครเต้นระรัว โดม-ยิหวา ไม่ใช่แค่คู่พระนางที่ดูดีเท่านั้นแต่พวกเขาพา น้ำผึ้งขม ทุบสถิติเรตติ้งใหม่ได้อย่างน่าทึ่งจนใครหลายคนคงอดไม่ได้ที่จะติดตามต่อเพราะเรื่องราวความรักที่หวานหอมกลับกลายเป็นขมประสอนชาติอีกครั้งในตอนล่าสุดของละครเวอร์ชั่น 2025 นี้บอกเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างปุริม โดมปกรณ์ กับนุ้ย ยิหวาปรียาการ นั้นทำให้อารมณ์คนดูสวิงไปมาเหมือน นั่งรถไฟเหาะแม้จะหวาดหวั่นว่า จะได้เห็นความสัมพันธ์หวานๆระหว่างคู่รักแต่กลับต้องเผชิญกับความขมขื่นอีก กครั้งยิ่งมีจวงจันทร์ จอยริลณี เข้ามาเติมเชื้อเพลิงไฟริษยาเข้าไปอีกก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ย่ำแย่จนต้องพึ่งพามาทิม นิด ศันสนีย์ มาช่วยแก้ไขความเข้าใจกันให้ใหญ่โตแต่หัวใจที่แตกสลายของนุ้ยกลับได้รับความอบอุ่นอีกครั้งส่งผลให้ปุริมกับนุ้ยเข้าใจกันมากขึ้น แต่ในทางกลับกันก็ยิ่งจุดประกายความริษยาและความแค้นในใจของจวงจันทร์เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป โดม-ยิหวา ไม่ทำให้แฟนละครผิดหวังพา น้ำผึ้งขม ทุบเรตติ้งนิวไฮ ดูทีวีออนไลน์ช่อง 3HD https://true.link.me/1cip/ch3hd เนื้อหาที่เข้มข้นและเต็มไปด้วยอารมณ์รุนแรงนี้ทำให้แฟนละครติดจออย่างบ้าคลั่งยอดผู้ชมออนไลน์พุ่งทะยานสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้ชมหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดอมกับยิหวาแสดงได้ดีเยี่ยม และนักแสดงทุกคนในเรื่องล้วนมีฝีมือระดับสุดยอดทำให้ตัวละครแต่ละตัวโดดเด่นขึ้นมาได้อย่างน่าประทับใจส่งผลให้เรื่องราวยิ่งน่าติดตาม และสนุกสนานสะกดคนดูไว้กับจออย่างไม่เบื่อจนไม่ทำให้ผิดหวังกับการรอคอยที่ยาวนาน รวมถึงยังทำเรตติ้งให้นิวไฮไปเลย โดยกลุ่มผู้ชม ในกรุงเทพได้คะแนน 3.3 ส่วนกลุ่มผู้ชมอายุ 15 ปีขึ้นไปหรือทอ นี่เรียกว่ากลุ่ม 15 Bulletin Bangkok and Urban ได้ไปถึง 3.9 และเรตติ้งทั่วประเทศก็ทะยานไปถึง 2.9 เลยทีเดียว สำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับดราม่าลักษณะนี้ ให้เราอธิบายเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับ ความสัมพันธ์ในละครไทย มักเต็มไปด้วยความซับซ้อนอย่างเช่น การริษยาที่เกิดขึ้นนี่แหละมันอาจจะดูเหมือนเรื่องส่วนตัว แต่จริงๆ แล้วมันสะท้อนปัญหาจริงในชีวิตเช่น การจัดการอารมณ์ หรือการสื่อสาร ที่ไม่ดี ซึ่งอาจนำไปสู่การทะเลาะหรือแม้แต่การสูญเสียมิตรภาพบางคนอาจเห็นด้วยกับการกระทำของจวงจันทร์เพราะคิดว่าเธอแค่ปกป้องใจตัวเองแต่ก็มีคนที่มองว่าเป็นการขัดขวางความสุขของคนอื่น ซึ่งนี่เองที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นจุดที่หลายคนอาจเห็น ต่างกัน แต่แซงนี้ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น เพราะปุริมกำลังเตรียมเดินเกมหวานๆด้วยการมอบสิทธิ์การเป็นภรรยาให้นุ้ย และให้ความสำคัญกับเธออย่างเต็มที่จนเกิดความรู้สึกดีๆต่อกันขึ้นมาและนี่คือจุดที่หลายคนอาจจะคิดว่าหวานเกินไปแล้วหรือเปล่า เพราะบางครั้งความสัมพันธ์ที่ดูสมบูรณ์แบบอาจซ่อนความเสี่ยงเอาไว้เช่น การเกิดความเครียด หรือการขาดความหลากหลาย ในชีวิต ซึ่งอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดแต่สำหรับแฟนๆละครแล้ว คงต้องลุ้นกันต่อว่าความหวานนี้ จะนำไปสู่จุดสะดุดหรือไม่ติดตามได้ในละคร น้ำผึ้งขม ออกอากาศ ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.ทางช่อง 3HD คุณคิดอย่างไรกับการกระทำของจวงจันทร์ เธอถือเป็นตัวร้ายที่สมควรได้รับการตำหนิหรือเป็นแค่ผู้หญิงที่กำลังต่อสู้เพื่อความรักของตัวเอง และถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกันคุณจะเลือกจัดการกับความริษยาอย่างไร บอกเรามาได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่างเราชอบฟังความคิดเห็นที่แตกต่างกัน เพราะมันช่วยให้เราเข้าใจละครและชีวิตมากขึ้น ถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้ก็เชิญมาคุยกันได้เต็มที่ อ่านข่าวบันเทิงวันนี้ https://entertainment.true.net/ ที่เกี่ยวข้อง เรื่องย่อน้ำผึ้งขม 2025 ช่อง 3 HD ตอนล่าสุด โดมปกรณ์คืนจอในรอบ 10 ปี https://tit.co/d7lm/?pd เท่ากับ content %20 articles and c เท่ากับ related article entertainment article synopsis and narrating เท่ากับ true and f เท่ากับ entertain and deeplink value เท่ากับ https %3a %2f %2 entertainment.true.net 2 synopsis 2 fvc n 50 kq 26 f android https 3a 2f 2 entertainment true net 2 synopsis 2 fvc n 50 kq 26 First https 3a 2f 2 entertainment true net 2 synopsis 2 fvc n 50 kq 26 f https 3a 2f 2 entertainment true net 2 synopsis 2 fvc n Mr. 50 KQ 26 3 Fum Source 3 Tedoeb 26 Amedium 3 Dani Conweb 26 Am Term 3 Clicking 26 Am Campaign 3 D Content Article Entertainment A Synopsis Honey True entertainment.true.net/synopsis/vc 50 kq 26 and Activity Video เท่ากับ 15 d.